สวัสดีค่ะพี่น้อง ไป มื้อนี้เฮา ยำค่ะ ยำรวม มานวลใส่ อันไหนก่อน
อันนี้ก่อน
อันไหนก่อนเอามา บาดโธ่ ของเฮียถิ่ม โอ้ย นวลเอ้ย ไอ้ อันนั้นเฮ็ดจั่งใด อันนั้น อย่าวางแบบว่าใส่หม่องเก่าเด้อ เออ อุ้ย พี่น้องเอ้ย มา บัดนี้ ใส่เลยนวล
พี่ก็ช่วยหนู เอาลงหน่อย
เออ
ไม่ได้
อ่ะ แซ่บๆ พี่น้อง เอานวล
แม่ เมื่อถักแรงโจอยู่
Very good แซ่บๆ โอ้ย ใหญ่ใหญ่ ปาด โอ้ ไม่หมด ไม่หมด พี่น้องเอ้ย ไม่หมดครับ มาพี่น้อง เดี๋ยว จำกันเด้อ แซ่บๆ จ้า ขวด เออ หัวหนู สองก่อน นะ แซ่บๆ กันจ้า
ไม่มีอะไร
ตำบักหุ่งแบบล้นครกอีกแล้ว โอ้ น้ำลายแตก แซ่บไหมวันนี้
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ แซ่บแบบปากเวอร์ๆ ค่ะ เฮีย อุ้ย สีสัน ขนมจีนของเราไม่ธรรมดา
นี่ก็กดใหม่ดิ พี่ว่ากิน
ตอนเทไม่ได้ถ่ายเลย
เอาแม่พี่บอกว่ามาเลย มาเลย
ไม่ได้กดตรงไหน โอ้โห เสียดาย ครกไม่ใช่ธรรมดา
หมดแล้ว
โอ้ย อีนวล ปวด กินผู้เดียวได้นี่ แซ่บๆ หน่อย เวอร์เวอร์ กินผู้เดียวได้นี่ แซ่บไหม อัปเดตสถานการณ์ ตลาดสดเคหะบางพลีวันนี้จ้า สวัสดีเช้าวันศุกร์พี่น้องบองประโอนบองคะเนียง เฮ้ยกระลำเรามา วันนี้ ลูกพี่กระลำมาเท่าไหร่ลูกพี่วันนี้ ลูกพี่ กระลำมาเท่าไหร่
2 ตัน
ตันสอง
อ๋อตันสอง
ตันสองครับผม กระมับเลื่อนแล้วกระมับเอ้า <laughs> มึงก็ไปอยู่ตรงมืดๆมองไม่เห็นเสื้อก็ดำอีก โอ้ยน่า อุกอังเอาเด้เนาะ เจอกันได้ที่ตลาดสดเคหะบางพลีจ้า